สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเลือดไซย่าในตัวของผมก็ยังพล่านอยู่นะครับ <laughs> ก็วาดกันให้จุกๆกันไปเลยเออนี่ขนาดผมแค่หลบ spoil ดราก้อนบอลซูเปอร์เดอะมูฟวี่ไม่พ้นนะครับของผมแม่งยังขึ้นขนาดนี้เลยครับ <laughs> โอ้โห ส่วนตัวแล้วจริงๆผมก็ชอบแนวบูแอคชั่นยิงแสงโลกแตกระเบิดพลังอยู่แล้วนะครับ <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเองครับ <laughs> เรามาวาดรูปกันต่อดีกว่าครับอ่า ตัวที่ผมจะวาดอยู่ตอนนี้ก็คือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็น character ตัวใหม่ที่ผมอ่าชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ก็ชอบมากกว่าหมายเลข สิบแปด เลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะวาดเป็นยังไง ก็ที่ผมวาดก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ผมจะร่างคราวนี้ผมจะวาดท่าที่ท่าโพสที่ผมดูแล้วปุ๊บผมตกหลุมรักได้ทันทีเลยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นมุมที่ออกจะอาเฉียงไปทางด้านซ้ายมือเราแล้วก็เป็นเป็นเป็นมุมที่มองจากด้านบนเล็กน้อยนะครับก็อาจจะวาดยากเล็กน้อยนะครับก็ก็ไม่ถึงขนาดวาดยากมากนะครับซึ่งผมก็อยากจะวาดให้เพื่อนๆที่ตกหลุมรักเธอให้ได้นะครับ <laughs> เหมือนที่ผมกำลังเป็นอยู่นั่นเองครับอ่า ก็การขึ้นโครงอะไรก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมก็วาดอ่าร่างโครงก็แบบเดิมๆเลยนะครับนี่และนี่คือลูกตาของหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหมายเลขสิบแปดนะครับจริงๆก็ไม่ได้คล้ายอ่ะเหมือนกันเปียบเลย <laughs> เพราะว่าคนวาดก็จะ เป็นคนวาดรุ่นเก่านะครับนักวาดรุ่นเก่าก็จะมีหน้าตา character ก็จะดูเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่า ก็เลยทำให้เราวาดไม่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 ยากมากนะครับอ่า นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจมูกนะจมูกก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูกเลยครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็วาดปากยิ้มสวยๆนะครับนี่เพื่อให้เพื่อนๆตกหลุมรักนั่นเองครับ <laughs> อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเกาคางกันครับให้มันมีความโค้งมนแหลมๆสวยๆครับนี่เราก็จะได้หน้าโค้งหน้าที่มันออกดูน่ารักนะครับจิ้มลิ้มสวยงามครับนี่ แล้วนี่ก็อ่าผมกำลังจะกะระยะนะครับเพราะว่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้เขาใส่แว่นตานะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเองครับมีความฉลาดหลักแหลมเลยนะครับนี่แล้วผมก็จะกะแว่นตานะครับซึ่งอ่า ก็จะกะระยะก่อนนะครับว่าให้แว่นเราอยู่ตรงประมาณไหนนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าผมถือกล้องอยู่มันก็ไม่ค่อยถนัดนะครับการกะระยะของผมก็อาจจะผิดพลาดไปได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะมันกะลำบากนะครับเออฉะนั้นผมก็พยายามจะกะให้มันดูอ่า ตรงช่วงอ่ามองจากด้านบนนะครับแบบมองจากมุมบนนะครับมันก็เลยจะต้องให้แว่นมันลงมาอ่า ห่างจากตาหน่อยนะครับตรงด้านล่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่า พยายามจะวาดไม่ให้แว่นตามันเบี้ยวนะครับ <laughs> ซึ่งบางทีผมมองในมุมนี้บางทีดูก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ต้องมาส่องดูไกลๆหน่อยสักนิดนึงครับ ว่ามันมันเข้ารูปหรือยังครับนะจากนั้นเราก็ตรงนี้ครับจมูกนะครับวาดให้มันชัดๆหน่อยครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค อ่า จากนั้นเราก็จะทำการวาดเส้นหน้าผากนะครับ แบบนี้ นี่คือเส้นหน้าผากนะครับ อ่า เดี๋ยววาดตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้คือหูนะครับ เป็นโครงร่างของหู อ่า หูก็จะวาดประมาณนี้ หูของหมายเลขยี่สิบเอ็ดก็จะมีเครื่องประดับนะครับ เป็นต่างหูตรงเจาะตรงนั้นครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ยาวๆใหญ่ๆเลยครับ เป็นวงๆ เป็นต่างหูวงกลมนะครับ นี่ เจาะสองรูเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งข้างบนกับข้างล่างนะแบบนี้ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นวงวงใหญ่ๆนะครับ เป็นวงแหวนใหญ่ๆ อ่า เดี๋ยวเรามาวาดผมด้านหน้ากันนะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นกะโหลกก่อนนะครับ แบบนี้ครับ เพื่อกำหนดผมด้านหน้านะครับ เราจะได้รู้ว่ามันควรจะอยู่ประมาณไหนนะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือ ขีดเส้นทรงผมมาหนึ่งเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่เส้นด้านข้างนะครับ ผมด้านข้างแบบหนาๆเลยนะครับ นี่ดูกะระยะด้วยนะครับ อย่าให้มันบังลูกตานะครับ อ่า แล้วอีกข้างหนึ่งก็อ่า ทับหูนิดเดียวพอนะครับ ให้หูมันออกมานิดนึง มันจะได้ดูสวยงามนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นผมหนาๆยาวๆเลยด้านข้าง นี่แบบนี้ครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจะงอยนะครับ เป็นหงอนนะครับ มีหนึ่งเส้นครับ อย่างนี้ อ่า ผมติดตัวหนีบครับ <laughs> เพื่อนๆก็จินตนาการเอานะครับ อ่า ค่อยไปเติมเอานอกรอบนะครับ นี่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเส้นของโครงผมนะ ผมลืมขีด อ่า หัวจะได้เบี้ยวน้อยที่สุดนั่นเองครับ มีโครงไว้ก่อน อ่า แล้วตรงนี้คือผมนะครับ นี่มันติด <laughs> ก็ลำบากนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ทรงผมของหมายเลขยี่สิบเอ็ดก็จะเอ่อเป็นจะงอยโค้งๆเหมือนแบบทรงหยักโศกนะครับ มันก็จะหยิกๆม้วนขึ้นหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ลักษณะของผมนะจะเป็นผมเรียวยาว แต่ว่ามีความโค้งมนนะครับ มน ม้วนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ม้วนแหลมๆขึ้นไป อ่า ก็ไม่ยากนะครับ แบบนี้ครับ อืม แม่มันติดนะครับ <laughs> นี่ม้วนอย่างนี้นะครับอ่า ฟืบยาวมาลองลองบิดดูนะครับอยากให้มันม้วนยังไงก็จะม้วนอย่างนี้เลยนี่ นี่ม้วนผมก็ม้วนอย่างนี้เลยครับ ก็ม้วนมั่วนะครับ <laughs> นี่ อ่าจากนี้เราก็จะวาดอ่า body นะครับเติมคอประมาณนี้นะครับเราจะวาดมองจากมุมบนนะครับซึ่งอาจจะมองลำบากหน่อยนะอาจจะวาดยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ต้องวาดนะครับอ่าเพื่อความสวยงามครับเพื่อให้เพื่อนๆตกหลุมรักเธอนั่นเองครับ <laughs> นี่คือเส้นไหปลาร้านะครับอ่าแล้วก็ลาก body ลงมาเลยนะครับนี่ ซ้ายขวานะครับแล้วก็มีเส้นอยู่ตรงกลางนะเป็น balance นะครับและนี่คือเส้นเอวนะครับ นี่ก็ดูเอาครับดูประมาณเอากะดูแล้วนี่คือเส้นหน้าอกนะครับขีดมา นี่ ตอนนี้ลากลงมาถึงเป็นเส้นสะโพกนะครับด้านล่างคือเส้นสะโพก นี่ หลังจากนั้นเราก็วาดกางเกงในนะครับ นี่คือโครงล่างเลยนะครับฝึกจนชำนาญก็จะวาดได้ทุกมุมนะครับนี่ และนี่คือช่วงขาขาขาท่อนบนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะต้องหนากว่าปกตินะเพราะว่าเราจะมองจากด้านบนลงมานะครับอ่าก็จะให้มันทะลุออกมาหน่อยนึง และนี่คือหน้าอกนะครับหน้าอกผู้หญิงก็จะวาดทรงกลมเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็สำคัญนะครับไม่แพ้หน้าตาเลยนะครับ <laughs> นี่ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับต้องวาดทรงกลมให้มันดูดีนะครับนี่อย่างนี้ อ่าเนื่องจากว่าว่าเรามองจากด้านบนด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องกะให้ดีครับนี่วาดกลมๆสองลูก แล้วทางด้านซ้ายก็จะต้องเล็กกว่าด้านขวาเล็กน้อยนะเพราะว่าเราเอียงไปทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่คอยกะให้ดีดูให้ดีนะครับอ่า แล้วตรงนี้ก็คือมือนะครับ ผมก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วนี่นิ้วชี้นะครับให้มันแตะอยู่ตรงอ่าประมาณตรงแว่นนะครับอ่ามันจะขยับชี้นิ้วมาแตะแว่นเล็กน้อยนะครับเพื่อความน่ารักนั่นเองนะครับ <laughs> แล้วนี่ก็วาดนิ้วไปครับอีกสามนิ้วนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับนิ้วแล้วก็นิ้วโป้งนะครับก็อยู่ตรงนี้อ่านี่ อ่าแล้วตรงนี้ก็คืออุ้งมือนะครับ ลากออกมาให้มันบรรจบกันนะครับแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็วาดแขนท่อนล่างนะครับนี่ดูกะระยะก่อนนะครับอยากจะให้มันไปทางไหนนะเวลาเราจะวาดมือมันทำท่าทางนะครับเราจะต้องวาดมือก่อนแล้วก็ตามด้วยแขนท่อนล่างนะครับแล้วก็ตามด้วยแขนท่อนบนกับเอาหัวไหล่นะครับเพื่อให้มันเชื่อมกับแขนท่อนล่างโดยการเป็นข้อศอกนั่นเองนะครับนี่มันจะทำให้เราวาดเวลา character ขยับท่าทางต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เพี้ยนนะครับ นี่หรือเราจะวาดนี้ก็ได้นะหัวไหล่มาแล้วก็แขนท่อนบนแล้วก็แขนท่อนล่างครับอย่างนี้ครับเวลาที่มือเราวางไว้เฉยๆนะครับอ่าเราก็วาดแบบนี้เลยครับง่ายๆแล้วนี่ก็คือมือนะครับ ก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็วาดนิ้วต่อไปเลยนะครับนี่ นิ้วก้อยนิ้วนาง นิ้วกลางนะครับแล้วก็นิ้วชี้นะครับอ่านิ้วชี้ก็ประมาณนี้แล้วก็นิ้วโป้งง่ายๆอย่างนี้เลยครับ แค่นี้ก็เราก็ได้โครงแล้วนะเป็นโครงคร่าวๆนะเป็นการสเก็ตนะครับจากนั้นเราได้โครงแล้วเราก็ต้องมาเติมรายละเอียดครับอ่า ตรงนี้คือไหปลาร้านะครับนี่ขีดไปแบบนี้เลย อ่าแล้วตรงนี้ก็คือเสื้อนะครับก็เป็นชุดชุดแนบเนื้อนะครับ เนื่องจากว่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้มันเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ผมลากอยู่นี่ก็คือเสื้อกาวนั่นเองนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดก็จะใส่เสื้อกาวนะครับ เสื้อนักวิทยาศาสตร์ก็คล้ายๆกับเสื้อของหมอสีขาวยาวๆนะครับเหมือนผ้าคลุมยาวๆสีขาวนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็คือแขนเสื้อที่เป็นแขนยาวนะพับขึ้นมาหน่อยนึงครับแบบนี้ นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่วงของแขนท่อนล่างนะครับก็วาดให้มันดูเชื่อมกันแล้วก็ smooth หน่อยนะครับนี่ อ่าค่อยดูดีขึ้นมานิดนึงแล้วครับแบบนี้ การวาดท่าทางถ้าเราจะเอามือมันมาอยู่ใกล้ๆหน้าเราเราควรวาดมือให้มีลักษณะใกล้ มีขนาดใกล้เคียงกับหน้าตาของเรานะครับตรงบริเวณตาจมูกปากนะครับให้มันใกล้กันจากนั้นเราได้มือแล้วเราถึงจะวาดแขนท่อนล่างแล้วค่อยวาดหัวไหล่แล้วก็แขนท่อนบนให้มันเชื่อมกันเป็นข้อศอกนะครับนี่คือหลักการเลยนะแต่ถ้ายืนตรงเราก็วาดตั้งแต่หัวไหล่มาเป็นแขนท่อนบนท่อนล่างแล้วค่อยมือก็ได้นะครับแต่ถ้าจะยกมือทำท่าก็ต้องวาดมือก่อนจะง่ายกว่านะครับในการกะระยะครับ อ่าแล้วส่วนนี้ก็เป็นช่วงหน้าอกนะครับ ตรงนี้ก็จะวาดก่อนแล้วกันครับตรงนี้ก็คือเสื้อของนักวิทยาศาสตร์นะครับอ่าประมาณนี้เลยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเสื้อคลุมยาวๆนี่ ประมาณนี้พอครับตรงบริเวณขาอ่า และนี่คือหน้าอกนะครับก็จะเป็นช่วงเอวนะครับ เวลาเราวาดช่วงเอวหลังจากอกลงไปเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างวาดยากนะครับเนื่องจากว่าเราต้องวาดมุมบนไปนิดนึงนะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็เราก็เติมมาเป็นช่วงเอวเลยนะครับนี่ตรงนี้ ก็เขียนรอยยับไปครับมันเป็นมันเป็นเสื้อแนบเนื้อนะครับ เป็นชุดชิ้นเดียวแนบเนื้อเลยครับเป็นคล้ายๆเหมือนกับอ่าผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะเป็นชุดเดรสนะครับ อ่าเป็นชุดกระโปรงครับแนบเนื้อนี่อย่างนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือเสื้อเสื้อกาวนะเสื้อนักวิทย์นะครับอ่าเป็นผ้าคลุมเสื้อคลุมยาวลงมาแบบนี้อ่า นี่ เวลาวาดเราก็ต้องวาดหน้าอกให้มันกลมดูดีนะครับ เพราะว่าหน้าอกนี่ก็สำคัญรองจากใบหน้าเลยนะครับสำหรับผู้ชายนะครับเฮ้ยสำหรับบอดี้ผู้หญิงนะครับ <laughs> นี่ตรงนี้ก็ต้องชัดๆหน่อยนะครับ เติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเสื้อนักวิทย์นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปกนะครับ อ่าปึ๊บแหลมๆมาอย่างนี้ไม่ยากครับ แบบนี้เลยเป็นสามเหลี่ยม อ่าก็ราวๆนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะครับ แขนเสื้อยาวๆ นี่แล้วก็ยับยับตามมุมตามข้อนะครับ หรือจะยับในแบบที่เราอยากจะยับก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นมันก็จะพับแขนเสื้อนะครับ แขนเสื้อมันยาวก็เลยต้องพับนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ พับประมาณแค่นี้ อ่า แล้วนี่ก็คือแขนท่อนล่างนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็มือ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแหวนแต่งงานนะครับ <laughs> ใช่ครับฟังไม่ผิดนะครับ มันคือแหวนแต่งงานนั่นเองครับ เพราะว่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้เธอเขาแต่งงานแล้วนั่นเองนะครับ อ่า ก็แต่งงานกับเหลือเชื่อนะครับ ดรเกโลนะครับ โอ้โห นี่ดรเกโลนี่ถึงขนาดเอาเมียมาทำเป็น Android เลยนะครับ นี่โอ้โห อ่า แล้วตรงนี้ก็คือช่วง อ่าช่วงตรงปีกด้านหลังนะครับ อ่า ก็จะโค้งมาประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือเสื้อ เสื้อคลุมนะครับ อ่า โอเค แล้วตรงนี้ก็คือผมนะครับ ก็ม้วนๆไปนะครับ อ่า แบบนี้ อ่า นี่ครับ ผมก็มารู้สึกว่าตรงไอ้ช่วงไอ้ ไอ้ตรงช่วงเอวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหนาไปนะครับ มันจะดูอ้วนนะครับ นี่ผมกะว่าเอาตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกจะออกกรอบสี่เหลี่ยมเกินไปนะครับกรอบสี่เหลี่ยมด้านข้างนะครับ ขยับเข้ามาให้มันติดกรอบเลยดีกว่าครับนี่ ใช้สัญชาตญาณเลยนะครับ <laughs> ดูว่าเออมันมันดูดีไหมนะครับ นี่ พอผมดูแล้วมันอ้วนไป ผมก็เถิบเข้ามาให้มันแคบลงนะครับ จะได้ดูโอเคนะครับ อ่านี่คือขานะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ดูสัดส่วนครับ จัดทรงครับ ให้มันบีบเข้ามาหน่อยไม่อ้วนเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวไปตัดเส้นกันครับ และนี่ก็เป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ถนัดใช้ปากกาก็ใช้ดินสอก่อนได้นะครับ เวลาผิดพลาดก็ยังจะพอลบได้นะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจแล้วก็ใช้ปากกาเหมือนผมได้เลยนะครับ และนี่ครับเวลาตัดเส้นแบบคร่าวๆเวลามันมีอะไรที่มันมาทับตรงทรงผมหรือใบหน้าหรือตัวนะครับ เราควรจะตัดเส้นอ่า คร่าวๆของช่วงนั้นก่อนนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าไอ้ตรงช่วงมือที่ผมกำลังตัดเส้นอยู่เนี่ยมันเป็น layer ชั้นบนนะครับอ่าเราก็ควรจะตัด layer ชั้นบนก่อนนะครับแต่ถ้าเราไปวาดหน้าหรือผมก่อนเดี๋ยวมันจะอาจจะเกิดความผิดพลาดไปทับอ่าช่วงของมือได้นะครับ ฉะนั้นมือมันอยู่บนสุดเราก็ควรจะวาดมือก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนั่นเองนะครับแบบนี้เลยครับตัดมือก่อนเลยนี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับ มือ อ่าเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็กันความผิดพลาดนะครับ อะไรที่เป็น layer ที่อยู่ชั้นบนสุดเราก็ควรตัดก่อนนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้เลยครับ อ่าแล้วนี่ก็ตัดช่วงแขนนะครับ หลักการในการตัดเส้นนะครับเราก็ตัดเส้นแบบลืดปื๊ดได้เลยครับเส้นเดียวครับตัดเลยครับยาวๆอ่าถ้าถนัดวางมือถนัดแล้วเราก็ลากยาวได้เลยนะครับ มั่นใจลากยาวเลยถ้าผิดพลาดก็หาวิธีแก้ไขให้เนียนๆไปนะครับ <laughs> อ่าแล้วนี่ก็คือช่วงที่น่ากลัวนะครับก็เป็นช่วงที่อยู่ วาดตรงบริเวณแถวใบหน้านะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสยองขวัญนะครับ แบบสยองขวัญสั่นประสาทเลยนะครับ ถ้าช่วงนี้จะต้องใช้สมาธิอย่างมากนะครับ ถ้ากั้นหายใจได้ก็ต้องกั้นสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อ เก่งเก่งข้อมือเก่งนิ้วครับจับปากกาให้มั่นนะครับวาดอย่าให้เกิดความผิดผิดพลาดนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเกิดความชิบหายวายป่วงบรรลัยวายวอดกับภาพได้นะครับเพราะว่าหน้าตาเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับนี่คือโครงหน้านะครับ นี่ผมก็จะพยายามค่อยๆบรรจงนะครับตัดให้มันดูดีที่สุดนะครับ นะประมาณตรงนี้นี่ผมนะครับ แล้วเวลาการตัดเส้นนะครับก็จะให้มันมีเส้นมีหนาบ้างบางบ้างนะเพื่อให้ภาพมันดูโดยรวมเกิดมิตินะครับ อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่คือตัดให้มันหนานะครับส่วนรายละเอียดด้านในก็บางๆก็พอนะนี่คือการตัดแบบคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ พอตัดเส้นแบบคร่าวๆเสร็จค่อยไปลบเส้นดินสอสีแดงออกแล้วค่อยไปตัดให้มันดูสวยๆอีกทีทีหลังนะครับอ่าตรงไหนที่ควรจะหนาเราก็ทำให้มันหนานะครับตรงไหนที่เราอยากจะให้มันบางโดยเฉพาะอ่าตรงเส้นรายละเอียดด้านในเราก็ให้มันบางนะครับบางกว่าด้านนอกนั่นเองนะครับนี่แล้วภาพมันจะเกิดมีมิตินะครับดูน่าสนใจครับในลายเส้นจะดูดูดีขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็ระวังนะครับเพราะมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า alert เลยนะครับ นี่ค่อยๆครับ ผมอาจจะตัดแล้วสั่นๆนะเพราะว่ามันไม่ถนัดนะครับแต่ค่อยไปเกลี่ยทีหลังได้นะครับ อ่า ถ้าแว่นอาจจะเบี้ยวไปบ้างก็ต้องทำใจนะครับ เพราะการวาดไม่ถนัดนี้การกะระยะของผมก็ที่ว่ากากๆแล้วมันก็จะกากลงอีกนะครับ ฉะนั้นก็ต้องทำใจเลยนะครับว่าอาจจะมีเบี้ยวๆมั่งนะครับ เส้นก็อาจจะสั่นๆนะครับ แต่ผมก็เดี๋ยวจะไปเกาเต็มที่นะครับ พยายามให้มันดูดีที่สุดนั่นเองครับนี่ครับ เวลาจะเนียนก็เนียนอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเติมทีละเส้นนะครับ ขีดๆทับๆกันไปนะครับ ให้มันดูเส้นให้มันคมนะครับทำจนเส้นมันคมเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ถูๆไถๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วเส้นจะคม แล้วก็ถือว่าเป็นการฝึกเส้นเราไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือช่วงที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าโหดหินลำบากที่สุดนะครับ ก็คือช่วงวาดตานั่นเองนะครับ ถ้าเรามีใบหน้าที่ดีนะครับ ที่ดูไม่ผิดไม่ผิดพลาดนะครับ ก็จะเป็นสง่าราศีนะครับ ภาพก็จะดูดูองค์รวมได้ดี ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า เพราะว่าใบหน้าเป็นชิ้นส่วนที่ดึงดูด อ่า สายตาทุกคนมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ฉะนั้นหน้าตาโดยเฉพาะแววตาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ต้องวาดให้มันดูมีเสน่ห์ให้ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ตากับคิ้วครับ อ่า ตรงนี้ก็ช่วงของหูนะครับ จมูกครับ ค่อยๆครับ จำไว้เลยนะครับ หน้าตานี่คือสำคัญที่สุดเลยนะครับ ของทุกส่วนเลยครับในร่างกาย ส่วนอื่นจะผิดพลาดได้ก็แก้ๆเนียนๆไปนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนสังเกตสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ถ้าหน้าตานี่ต้องพยายามเน้นนะครับ เน้นให้มากที่สุดเลยนะครับ ถ้าพลาดทีเดียวนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่า วาดใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ <laughs> เพราะถ้ายิ่งแก้มันก็จะยิ่งผิดพลาดนะครับ เราทำให้เราอารมณ์เสียเลยนะครับ เออ เป็นผมนี่คือถ้าวาดหน้าเพี้ยนเมื่อไหร่ก็วาดใหม่เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องลังเลเลยนะครับ ฉะนั้นเวลาผมวาดรูปผมก็จะวาดหน้าตาก่อนนะครับ เผื่อพลาดปุ๊บผมก็ผมก็จะได้วาดใหม่เลย อ่า นี่ครับ การตัดเส้นก็ตัดไปเลยนะครับ ตรงไหนอยากให้หนาก็หนาครับ อยากให้ตรงไหนบางก็บางครับ ลองดูได้เลยนะครับ อ่า ส่วนมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ผมนี่นะครับ เห็นปุ๊บนี่การออกแบบดีไซน์นี่มันโคตรจะโดนเลยครับ เพราะว่าออกแบบโดยอาจารย์โทริยามะอากิระนั่นเองนะครับ <laughs> พอออกแบบออกแบบมาแบบเออเป็นสาวแว่นนะครับ ผมก็ยาวหยิกหยิกนิดนึงนะครับ ก็เป็นนักนักวิทยาศาสตร์นะครับ สูงยาวเขาดีนะครับ แล้วก็บาลักกักด้วยครับ <laughs> ผมก็เลยเอ่อจำยอมเป็นทาสของเธอแบบอ่อนละทวยเลยนะครับ ในบัดดลครับ <laughs> นี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่ต้องเน้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าทำไมถึงต้องเน้นนะครับ เวลาเราตัดเส้นนี่ครับ ตรงช่วงหน้าอกนี่จะมาเป็นเส้นบางๆไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดจุดดึงดูดสายตาของผู้คนรองจากหน้าตานะครับ ฉะนั้นช่วงอกนี่จะต้องให้มันดูมีมี volume นะครับ มีน้ำหนักนะครับ ฉะนั้นเข้มเส้นจะต้องหนาครับส่วนตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันเป็นลายของเสื้อนะครับ <laughs> ไม่ใช่เส้นหนา เพราะว่าเป็นช่วงอกนะครับ มันเป็นลายของเสื้อนะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันจำเป็นจะต้องเน้นนะครับ ก็เลยต้องต้องอ่าจะต้องใช้เส้นหนา และเพื่อให้มันดูมีน้ำหนัก ดูมีมิติ volume มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้เส้นบางๆเนี่ย มันจะทำให้มันดูแบนราบนะครับราวกับสองมิติเลยอ่ะ ดูแล้วมันจะไม่รู้สึกว่ามันนูนออกมานะครับ มันจะทำให้ภาพทั้งหมดดูองค์รวมเนี่ย มันจะดูแล้วค่อนข้างจะขาดเสน่ห์ไปเลยนะครับ คือมันจะแบบอ่าไม่มีอะไรให้น่ามองนะ เพราะมันไม่ดึงดูดเลยนะครับ เพราะมันมีแต่เส้นบางไปหมดเลย แล้วนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือช่วงฐานอกนะครับจำเป็นจะต้องใช้เส้นหนาเลยนะ เพื่อให้มันดูมีน้ำหนักนะครับสำหรับอ่า body ที่มีหน้าอกใหญ่ๆนะครับ มันก็ควรจะลากเส้นหนาๆแล้วพยายามลากให้เส้นให้มันดูโค้งมนสวยงามนะครับ พอดูแล้วเพิ่มความหนาไปมันจะดูดูแล้วโดดเด่นนะครับ เห็นชัดนะครับ ดูดีมีเสน่ห์ทันทีเลยครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการเข้าใจเข้าถึงการตัดเส้นหนาแล้วก็เส้นบางแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ เนี่ยสังเกตเลยครับว่าตรงเสื้อเสื้อนักวิทย์นี่มันจะใช้เส้นบางนะครับ ส่วนตรงช่วงหน้าอกนี่ครับ ฐานอกนี่ก็จะเป็นเส้นหนานะครับ จะสังเกตเห็นเลยว่าหน้าอกมันจะดูนูนและโดดเด่นขึ้นมาแล้วแบบนี้เลยครับ นี่ครับ มันจะเห็นความต่างระหว่างการใช้เส้นบางกับเส้นหนาอย่างชัดเจนเลยนะนี่ผมทำให้ดูแบบคร่าวๆครับ แล้วจากนี้ไปเพื่อนๆก็สามารถตัดสินใจเองได้เลยว่าตรงไหนควรจะใช้เส้นหนาเพื่อดึงดูดสายตา และก็ตรงไหนควรใช้เส้นบางเพื่อเสริมความโดดเด่นให้กับเส้นหนา ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่จะทำให้ภาพลายเส้นของเรานั้นดูโดดเด่นแบบง่ายๆนะครับ หรือดูสวยแบบง่ายๆนั่นเอง <laughs> หรือดูเป็นภาพหลอกตาคนดูนะครับ <laughs> เป็นไงครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับแบบนี้ <laughs> หลังจากนี้ก็ไปดูกันนะครับว่าตัดเส้นลงสีแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ <laughs> ใจจะละลายเลยหรือเปล่า
Over the stars, I'm taking wing. Like a single star that shoots across the sky, you'll see me, and I'll see you. I'm watching over you and trying to keep you safe. Oh, I hope you'll find a way to the sky. You are the Star, you can take wing high above the earth and let your spirit fly. You are free. Open your heart, listen to my voice, let me show you the way, and together we will stay in the sky. And together we will stay in the sky. Over the stars, I'm taking wing. Like a single star that shoots across the sky, you'll see me, and I'll see you. I'm watching over you and trying to keep you safe. Oh, I hope you'll find a way to the sky. You are the star, you can take wing high above the earth and let your spirit fly. You are free. Open your heart, listen to my voice, let me show you the way, and together we will stay in the sky. And together we will stay in the sky.